สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกอีสานพราน........จำเป็นครับผม มื้อนี้ช็อตเด็ดครับผมช็อตเด็ดอีหลีล่ะ ย่างมาสิมาเบิ่งลอบครับผมย่านย่านเต่ามันถืกลอบ เพราะว่าลอบมันมักจมน้ำ ลูกอีสานพราน........จำเป็นครับผมฮักกันมั่นแก่นฮักแพงแบ่งปันครับผม เดี๋ยวมีช็อตเด็ดครับแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ย นี่แหละเห็ดปวกตาบ ได้มาแล้วครับดอกหนึ่งเนี่ย เห็ดปวกตาบใหญ่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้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  เบิ่งมือผมเด้อครับเด้อนี่ เบิ่งมือครับเบิ่งมือ ป๊าดคือดอกใหญ่แท้เนาะบัดนี้เนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ฟุกครับฟุกมันเคยออกอยู่ดอกผมก็เวียนเบิ่งอยู่เรื่อยครับผม เห็ดปวกตาบใหญ่ โอ้ หาเบิ่งอีกก่อนครับหาเบิ่งอีกก่อนยังมีบ่มีบ่ ได้สองดอกแล้ว นี่แม่นบ่ล่ะนี่โอ้ยพี่น้อง เกือบเหยียบครับผมเกือบเหยียบเกือบเหยียบหรือเหยียบแล้วบ่จักบุ นี่ครับดอกหนึ่งนี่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  นี่ดอกหนึ่ง อันนี้ก็แม่นครับนี่นี่โอ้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 ย เออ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 โอ้นี่ครับดอกหนึ่งนี่เด้อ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 พี่น้องเด้อ นี่ครับดอกหนึ่ง เห็ดปวกตาบครับผมนี่ดอกน้อยๆนี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง โอ้โอ้ ไปไปไปงาไม้งาไม้งาไม้ครับผม หนึ่งดอกสองดอกสามดอก สี่ดอกอยู่พุ่น แต่อันนี้ คุ้นๆอีกแล้วครับคุ้นๆอีกแล้วคุ้นๆอีกแล้วคุ้นๆอีกแล้วสงสัยสงสัยอันนี้สงสัยสงสัยสงสัย สงสัยครับผมสงสัยสงสัย นี่นะครับเด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ ปั๊บอันนี้ก็แม่นเด้อครับเด้อนี่ ข้างใต้อีกนี่ครับสองดอกคู่กันครับผม ออกมาแล้วครับผม พอได้ปนอยู่เด้นี่สิได้ปนเด้อครับนี่ เฮ็ดไปเฮ็ดมานี่ เดี๋ยว หาเบิ่งวันทั่วกันครับผม หาเบิ่งให้ทั่วก่อนหาเบิ่งให้ทั่วก่อน มีหม่องใดอีก เดี๋ยวนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องลูกอีสานพราน........จำเป็นครับผม โอ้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  เอาเอามีอีโต้มาบัดนี้ มันเหยียบแล้วบ่ เดี๋ยวนะครับเด้อหาเคลียร์เบิ่งก่อน โอ้ดอกนี่ที่ครับบักใหญ่หนึ่ง ป๊อด ใหญ่ครับครับพี่น้อง เห็ดปวกตาบใหญ่ครับผมเห็ดปวกตาบนี่แหละเห็ดปวกตาบเอา เอาจังซี่เลยเนาะครับเนาะเก็บเลยซะแล้วไป อืม อืม โอ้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  โอ้ เอ้ยพี่น้องเอ้ย คือดอกใหญ่แท้บัดนี้ โอ้เปิงเคิงอยู่บัดนี้ตาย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  บุญพลา บุญพลาครับผม นี่นะครับเด้อเดี๋ยวใส่ ใส่คุก่อนครับผมใส่ถังก่อนใส่ถังก่อนใส่ถังก่อน นี่ครับผมโอ้ย ได้สองดอกแล้วครับผมพี่น้อง ปานผีบาได้กบป่ะนี่เดี๋ยวเอาเอามีดก่อนครับ โอ้ย อืม เดี๋ยวหาอีกก่อนครับมัน มันหามี จุ่มจุ่มจีจีมัน ปีที่แล้วก็เก็บอยู่นี่แหละครับดอกจังซี่ละดอกใหญ่ๆจังซี่ละ เออหาเบิ่งทั่วไปก่อนครับ กระจายหาก่อนว่ามันมีบ่ มีอีกบ่ เก็บแล้วดอกหนึ่ง เนาะ ไปครับไป มาเอาครับผม เอาซ้ำได้เนาะครับเนาะ เอาซ้ำนี่ละอึ๊บ นี่ครับเอา ยุงกับกัดครับผม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่พี่น้องเอ้ยขาบักใหญ่หนึ่งบัดนี้ ดอกตูมครับผม ใส่คู่ใส่คู่ไว้ใส่ถังไว้ใส่ถังไว้ ใส่ถังไว้ก่อน โอ้โอ้หัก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  โอ้พี่น้อง บักหอยมันกินก่อนครับผม เอาบ่เป็นหยังครับยังได้อยู่ ได้อยู่เดี๋ยวใส่ถังไว้ครับใส่ถังใส่ถังก่อน นี่ครับผม หน่อยเอาซ้ำหน่อยครับ อืมได้ขาอยู่ครับนี่ พอได้ปนครับผมพอได้ปน โอ้ยหักอีกพี่น้อง หักอีก เอาหักก็เอาครับผมเอาขามันนำ อันนี้ดอกหน่อยครับดอกหน่อยเอาพอได้ปนครับผม โอ้ ใส่ละเอาได้อยู่ครับ ใส่ละขาใส่ละขา อื้อพี่น้อง ขาบักยาวเลยครับผม เดี๋ยวเอาทัดหูกันครับ นี่ครับผม ปันดอกไม้ครับผมโอ้ยเกือบซ้ำหนาเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ ลูกอีสานพราน........จำเป็นครับผมพราน........จำเป็นมาหาเห็ดก็ได้เห็ดครับผม ให้ก็ไอ้ คนหมานเนาะครับเนาะคนหมาน มายามรอบกับพ้อเห็ดเพิ่นว่าอันสิเว้าว่ามาขี่กับพ้อเห็ดมันบ่แม่นครับผมมันบ่สุภาพ เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะคำบอกคำจาใดที่มันบ่เหมาะสมหรือพฤติกรรมอันใดบ่ บ่เหมาะสมก็ลูกขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้เนาะครับเนาะ ลูกอีสานพราน........จำเป็นครับผมฮักกันมันแก่นฮักแพงแบ่งปันคือเก่าดนๆพอกันเทื่อนึงครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับที่ชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งนำครับเด้อครับเด้อโดนๆพอกันเทื่อนึงครับผมสวัสดีครับ